สวัสดีครับผมนายอาทิตย์สุภาคารนะครับ จะมานำเสนอ Lab 3 นะครับ เรื่องปฏิบัติการที่ 3 เรื่อง Dockerfile กับ React นะครับ ก่อนอื่นนะครับจะเริ่มต้นด้วยการ create Project React ก่อนนะครับ ด้วยคำสั่ง npm create -react app แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเราจะ cd เข้าไปในโปรเจกต์เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่า react-lab 03 นะครับ cd เข้ามาแล้วก็ใช้คำสั่ง code dot นะครับ เพื่อจะเปิดใช้งาน Visual Code นะครับ เมื่อเปิดใช้งาน Visual Code เสร็จ เราก็จะมาลองทดสอบรันโปรเจกต์ของ React ดูนะครับ โดยคำสั่ง npm start นะครับ และนี่คือหน้าจอหน้าการแสดงผลของ React นะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการลบโปรเจกต์เก่าออกนะครับ ลบหน้าเก่าออก ลบตั้งแต่ header ลงมาเลยนะครับ เหลือไว้แค่ div class name app นะครับ เหลือแค่ตัวนี้พอนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นเว็บเคาน์เตอร์นะครับ เป็นนับ เป็นบวกเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแล้วก็ลดทีละหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นเราจะใช้แท็ก p นะครับ ใช้คำว่าชื่อนะครับผม
เดี๋ยวผมขอแทรกแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆที่ดูนะครับ
ครับผม
เพื่อนๆที่เข้าไปดูที่กำลังนำเสนอนะครับ ถ้าเรามีโค้ดอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถ Copy แล้วก็โค้ดมาวางได้เลย โอเคไหมครับ ดังนั้นเวลาทำเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนก็คือมีโค้ดเก่าอยู่แล้ว แล้วก็มาบวกเอามา Copy วาง ถ้าคนไหนที่ไม่ถนัดที่จะต้องมานั่งเขียนสดๆนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะ โอเคไหมครับ อันนี้บอกให้ฟังก่อนอาทิตย์ต่อได้เลยครับ
ต่อเลยนะครับ สร้างปุ่มมา2ปุ่มนะครับ แล้วก็สร้างแท็ก p มาอีกแท็กหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งสร้าง useState มาเพื่อเก็บค่านะครับผม
อาทิตย์อธิบายด้วยนะครับว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ วิดีโอตัวนี้มันอัพขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นของคุณนะครับไม่ใช่ว่าเป็นชื่อผมนะ เพราะทุกครั้งที่ผมเขียนมันจะเขียนบอกไว้นะครับดังนั้นอาทิตย์บอกด้วยนะครับเอามาจากไหนทำยังไงอธิบายด้วยนะครับไม่ใช่นิ่งๆ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วจะอธิบายให้ครับ อันนี้เป็นการจัดการ CSS นะครับผม เราจะให้ background เป็นสีนี้ min height เป็นแบบนี้นะครับ display เป็น flex นะครับ alignment item เป็น center นะครับ justify content เป็น center นะครับ font size เป็นตัวนี้เลยนะครับ color ตัวหนังสือก็เป็นตัวสีขาวนะครับ tag p นี่จะให้ margin 5% นะครับผม button เราจะให้ font size เป็น 16 พิกเซลนะครับ px แล้ว justify content เป็น center นะครับ แล้วผมจะให้ border radius ของ button เป็น 8 px นะครับ padding เป็น 16 px ครับ แล้วความยาวเป็น 5 px ครับผม background ผมให้เป็นสีขาวนะครับ background color ส่วน color เป็นสีดำนะครับ border ให้เป็น 2 px ตามนี้เลยนะครับ แล้วให้ transition ตัวนี้เป็น 0.4 วินะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปกดตรงปุ่มมันก็จะ hover นะครับ hover มันจะเปลี่ยนจาก button สีขาวเป็นสีแดงนะครับ จาก color ตัวสีแดงเป็น color ตัวสีขาวนะครับผม แล้วตัวนี้เราจะสร้าง state ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพื่อเก็บค่า state ให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันมา ฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชัน increment นะครับ incre เพื่อเก็บค่าในการบวกทีละ1นะครับผม ให้ number เก็บค่า number ตัวแรกของค่าเริ่มต้นนะครับ ตัวแรกคือ 0 เมื่อบวกเพิ่มทีละ 1 number ก็จะเก็บไปใน number ตัวนี้นะครับผม แล้ว number ตัวนี้ก็จะเอาไปใน set number นะครับ แล้วจะเอา set number มาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ มันจะบวกขึ้นทีละ1ตัวนี้ก็จะเป็นบวกเป็นลบขึ้นทีละ1นะครับ แล้ว button ตัวนี้เมื่อคลิกเราจะไปเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ คือบวกขึ้นทีละ1นะครับผม ตัวนี้ก็จะให้ลดทีละ1นะครับผม ส่วนตัวนี้จะให้โชว์ค่าตัวนี้นะครับ ก็จะได้หน้าจอตามนี้เลยนะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปถูกตรง button button ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ button เริ่มต้นจะมีสีขาวนะครับ แล้วตัวฟอนต์เป็นสีดำนะครับผม เมื่อเมาส์ไปโดนมันก็จะเกิดการ hover นะครับ hover มันก็จะเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีแดง แล้วฟอนต์ก็จะเป็นสีแดงแล้ว มันก็จะเพิ่มได้ลบได้ครับ ตามที่เราเขียนไว้นะครับ แล้วลำดับต่อไปจะเป็นการสร้าง Docker file นะครับผม คำสั่ง Docker file ก็จะตามนี้แล้ว from node :18 นะครับผม แล้วก็จะให้ work directory สร้างแอปขึ้นมา แล้วก็จะ copy ทั้งหมดลงไปในแอปแล้วนะเลยนะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง run ใช้คำสั่ง run npm install นะครับผม export ในพอร์ต 3,000 นะครับผม แล้วจะให้ใช้คำสั่ง npm start นะครับ อาจารย์ครับผมไม่ build ให้ดูได้ไหมครับอาจารย์ ผมจะทำการ pull อันของเดิมลงมาครับ เพราะของเดิมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับผม ผมจะบอกว่าคำสั่ง
ได้ครับ
build คืออะไร
อืม
run ยังไง อย่างนู้นอย่างนี้ครับผม
ได้ครับ แต่ไม่ต้องไป enter อะไรดูหรอก แล้วก็
ได้ครับผม
push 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 ขึ้นไปทำยังไง วิธีการ push ต้องไปสร้างตรงไหนตรงไหนก่อน แล้วก็ใช้คำสั่งบนเครื่องเรายังไง
ได้ครับผม
พอมันได้เสร็จมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง ไม่ต้องให้มัน run อะไรมาก แล้วคุณจะ pull ลงมาคุณก็
ได้ครับ
pull ยังไง บอกเขาแค่นั้นพอ แล้วก็พอมัน pull มาเสร็จ run ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเพื่อนคุณในนี้นะครับ
ได้ครับผม
ที่นั่งฟังเนี่ย เดี๋ยวจะให้เขา pull โดยที่คุณเป็นคนสอนเขาว่าจะ pull ยังไง แล้วจะ run ยังไง ดังนั้นคุณไม่ต้อง pull โอเคไหม
ได้ครับ
เออเดี๋ยวจะให้เพื่อนคุณ pull เอง โอเคครับ
ได้ครับ build ก็ใช้คำสั่ง
เอาต่อเลยครับ
docker build -t อันนี้เราจะตั้งชื่อเป็นตัวข้างหน้าคือ artist on นี่คือเป็นชื่อของuser docker ของเราครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นมาตรฐานที่เขาตั้งชื่อกันนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ชื่อของผมคือ artist on นะครับ แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ที่เราจะทำการสร้างเป็น image นะครับผม นี่ครับ ผมก็ใช้ artisan slash lab react นะครับ แล้วก็จุดแล้วก็กด enter มันก็จะทำการ build ให้นะครับ build เสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้คำสั่ง run ได้เลยนะครับผม ใช้ docker run --name test docker run ขีดขีด name ผมให้เป็น test นะครับผม แล้วก็ให้ run บนพอร์ตที่เรา export ก็คือพอร์ตนอกไว้พอร์ตในเป็น 3,000 นะครับ พอร์ตนอกก็ 3,000 3,000 นะครับผม แล้วเราจะ run image ตัวไหน เราก็เมื่อกี้เราใช้เป็น artisan slash lab react นะครับผม พอแบบนี้เสร็จเราก็กด เพราะเราลืมครับผม ต้องขีด d ด้วยครับผม
เดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ คราวนี้คำสั่งแบบนี้นะ คุณอาจจะสร้าง เอาไปอยู่ที่ readme.md ไว้ก็ได้ ถึงเวลาคุณก็ copy มาวาง หรือไม่ต้อง copy ก็ได้ครับ เอาไปโชว์ที่ readme.me นะครับ เราก็บอกว่า คุณจะใช้คำสั่งนี้เพื่ออะไร โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้เสียเวลา จะใช้คำสั่งนี้เพื่ออะไร ใช้คำสั่งนี้เพื่ออะไร จะได้ลดเวลาในการนำเสนอลง นะครับ ใช้วิธีแบบนี้มันจะง่ายขึ้น
นี่นะครับคำสั่งก็จะตามนี้เลยนะครับ docker run --name test run ในพอร์ต 3,000 นะครับ ขีด d ให้ run เป็น daemon นะครับ ตามด้วยชื่อ image ของเราเลย แล้วก็กด enter มันก็จะ run มาแล้วเราก็เปิดใน localhost port 3,000 ดูได้เลยครับ ว่ามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม แล้วต่อไปจะเป็นการ push นะครับผม push ใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับ docker push แล้วตามด้วยชื่อ image เรา แล้วตามด้วย tag เรา tag เราเป็น latest ก็ใส่ colon latest เลยครับ แล้วก็กด enter ลงไปนะครับ enter ลงไปแล้วเราก็ไป refresh หน้านี้ดูนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม เมื่อเราอยาก push อีกเราก็ตามนี้ได้เลยครับ นี่คำสั่ง push นะครับ เมื่อเราจะ pull ลงมาก็ ในแท็กนี้นะครับ มันก็จะขึ้น คำสั่ง pull ลงมาให้เราเลยนะครับ docker pull artist on slash lab react colon latest เลยนะครับผม ผมต้อง pull ให้ดูไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องครับเดี๋ยว ใครจะเป็นคน เสนอตัวในการพูครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องทำการสุ่ม มีไหม คนที่เหลือครับมีไหมครับ คนที่พูเนี่ยไม่ต้องไปถามอาทิตย์นะครับถือว่า ร่วมกับอาทิตย์ด้วยดังนั้นก็ไม่ต้องตั้งคำถาม คนที่เหลือก็จะต้องตั้งคำถามกับอาทิตย์ จะมีใครจะพูไหม
อาจารย์เห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมคะ
โอเคครับเห็น อาทิตย์บอกอรัญชิตาเลยครับ
ครับผม นี่ครับ มันมีคำสั่งอยู่นะครับผม นี่เลยครับ docker pull command นี้สามารถ pull ได้เลยครับผม copy มาวางใน command line เลยครับผม enter เลยครับ เมื่อ pull เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง docker image เติม s ครับ เพื่อดูว่า image เรา pull มาแล้วจริงหรือเปล่าครับผม ใช้คำสั่ง docker image แล้วเติม s ครับ
เอ่อ Image นี้มีตัวอะไรบ้างคะ
image แล้วก็เติม s ครับผม
IMAG
e
เติม S ใช่ไหมคะ
s ครับ ใช่ครับ แล้วก็กด enter เลยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นตัว image แล้วใช่ไหมครับ ตัวที่เรา pull มา มันจะเป็นแท็ก เป็นเวอร์ชัน latest size ขนาด 1.69 กิกนะครับผม ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง docker run เพื่อ run image ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ docker run --name ครับผม run ไม่ติดกันนะครับผม docker run แล้วก็เว้นวรรค วรรคครับวรรคตรงนั้นแหละครับ
ว่า
ครับ ขีดขีดแล้วก็ตามด้วยชื่อ
ชื่อ
ชื่อใช้เป็น test ก็ได้ครับ วรรคแล้วก็ test เลยครับ โอ้ไม่ใช่ครับ เขียน name ด้วยครับ name
อ๋อ name
วรรคแล้วก็ตามด้วย
แล้วก็วรรคใช่ไหมคะ
test ใช่ครับ แล้วก็วรรคครับผม เราจะให้มันรันในพอร์ต 3,000 นะครับ เพราะเมื่อกี้ที่เขียนไปพอร์ตในพอร์ตนอกเป็นพอร์ตในเป็นพอร์ต 3,000 นะครับ เราก็จะให้รันในพอร์ต 3,000 นะครับ ขีด p ครับผม
ขีด e
p p ครับ ตัว p ครับผม
e ค่ะ
ครับผม แล้วก็วรรคครับผม 3,000:3,000 ครับ แล้วก็วรรคครับผม ขีด d ครับผม แล้วก็วรรคครับผม ตามด้วยชื่อ image เลยครับผม
ตามด้วยชื่อตัวแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ image ตัวแรกเลยครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยังไม่หมดครับ ต้องมี slash lab react ด้วยครับ แล้วก็กด enter ได้เลยครับ โอเคครับ เราใช้คำสั่ง docker ps ดูครับว่า container ถูกรันหรือเปล่า
Docker อะไรนะคะ
ps ครับผม
CS ใช่ไหมคะ
ps ครับผม ตัว p แล้วตัว
อ๋อ DS
s p p ครับตัว
ตัว P
p ใช่ครับ แล้วก็กด enter ได้เลยครับผม นี่ครับ เราก็จะเห็นว่าตัวคอนเทนเนอร์ที่ชื่อ test รันแล้วนะครับ รันตัว image ที่ชื่อว่า artiton slash lab react นะครับผม แล้วเราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับว่า localhost port 3000 เรามันรันได้หรือเปล่าครับผม ในเว็บเบราว์เซอร์เลยครับผม
อ่า
ใช่ครับ
ในนี้ไหมคะ
เพิ่มแท็กมาอีกแท็กหนึ่งครับผม ไม่ใช่ครับ เพิ่มแท็กของเบราว์เซอร์มาอีกแท็กหนึ่งครับผม
อ๋อ
แล้วก็พิมพ์ว่า localhost colon 3000 ครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมแบบนี้เลยครับผม สามารถเพิ่มได้ลดได้ครับ เป็นโปรแกรมนับเลขครับผม นับเลขลบเลขครับ
แล้วก็อาทิตย์บอกให้อรันทิตา stop แล้วก็ remove อะไรมันเรียบร้อยก่อนนะครับ พออรันทิตา remove อะไรทุกอย่างเสร็จหมดปุ๊บก็เราก็กล่าวถามเพื่อนเลยนะครับ ว่ามีใครสงสัยอะไรไหมแล้วก็ถ้าเพื่อนถามครบกดก็สรุปลงนะครับสรุปลงว่านะ
โอเคครับ Stop นี่สามารถ Stop ใน Docker Desktop ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ได้ได้
โอเคครับผม เปิด Docker Desktop มาเลยครับผม ไปตรงคอนเทนเนอร์ครับ ใช่ครับ เราเห็นชื่อตัว test อยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เราก็กดตัวนี้เพื่อ stop เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดตรงถังขยะนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงข้างหลังสุดตัว test นี่ครับ มีถังขยะอยู่ใช่ไหมครับ เรา remove ด้วยการกดถังขยะได้เลยครับผม ต้อง remove image ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วแต่อรัญชิตาแล้วกัน
นะครับผม ถ้าจะ remove ก็ remove ตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การ stop การ remove ผ่านทาง Docker Desktop นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยนะครับผม
ปิดลงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
หยุดแชร์เลยครับ หยุดแชร์ไปเลย
บ่ถามก็เหี้ยละ
เพื่อนๆคนไหนมีอะไรจะสอบถามไหมครับผม
ไม่ถามหักแต้มนะ
คำสั่งพูลคืออะไรครับ
คำสั่ง pull docker pull ตามด้วยชื่อ image แล้วตามด้วย tag เลยครับ อย่างเช่น docker pull ของผมก็ artist on slash lab react แล้วก็ colon ด้วย tag เลยครับ
คำสั่ง docker image เหรอคะ
คำสั่ง docker image เป็นการเช็คดูว่า image ที่เรา pull มาลงมาอยู่ที่เครื่องเราแล้วหรือยังครับผม
เฮ้ยรีบถามฝนตกแล้วเดี๋ยวเน็ตหลุดอีกก็จะไม่มีอะไรอีกแล้ว ให้เวลา3 นาทีนะคุณ ถ้าครบ3 นาทีแล้วใครไม่ถามผมก็ติด-2ไปเลยนะครับ คนที่ไม่ถาม ขี้เกียจรอ
ถ้าเราไม่สร้าง state ในการเพิ่มค่าลบค่าใน use state ในเคาน์เตอร์ค่ะ ก็จะไม่สามารถ run ได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่า run แล้ว error เลย
ใช่ครับ เราต้องสร้าง state มาเพื่อเก็บค่าครับ
Keyword หลักในการเพิ่มค่าแล้วก็ลบค่าคืออะไรครับ
ขอคำถามอีกรอบครับผม
ไอ้ keyword หลักในไอ้การลบค่าเพิ่มค่าครับ
keyword หลักใช่ไหมครับ มีฟังก์ชันครับผม ฟังก์ชัน increment กับ decrement ครับผม
คำสั่ง run docker คืออะไรคะ
คำสั่ง run docker ใช่ไหมครับ docker run ตามด้วยชื่อที่เราจะรัน แล้วตามด้วยพอร์ตที่ต้องการรัน แล้วก็ตามด้วย image ครับผม เพื่อนๆถามครบทุกคนแล้วนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ